อนหนูแล้ว
ตอนนี้ ตอนนี้เอม ตอนนี้เอมมี่สิมาอยู่หมอลำเพลินต้องเว้าลาว
หนูเว้าลาวเป็น
เออ
พี่คือพี่คนนี้ปะ
ไม่คนนี้
อ้าว
เสื้อแดงเสื้อแดงไป
คนนี้เขาสร้างชอบสร้าง
นี่ลำเพลินเดี๋ยวให้
อันนี้นัก
เดี๋ยวให้พี่ต้นร้องลำเพลินสดๆให้ฟัง
อ๋อ
อ๋อพี่คนนี้ก็คือคนที่บนรถแห่เมื่อคืน
รถแห่
อ๋ออันนี้เรียกว่าลำเพลิน
ใช่อันนี้คือลำเพลิน
เออ
พ่อปู่คะเมื่อเช้าที่หลานร้องเป็นลำอะไรคะ
อันนั้นเป็นลำอุบล
ล
ลำอุบล
ลำอุบล
เขาเรียกว่าบัวบานเคิ่ง
บัวบานเคิ่งโอเค
นี่
อันนี้เหมือนกันกับ อะไรนะ ระเบียบวาทศิลป์ปะ
ไม่ค่ะคนละลำกัน
ไม่
ลำทำนองขอนแก่น
แล้วเอาเข้ามาไม่รับผิดชอบเขาเลยเอมมี่
ใครคะ
ที่เอาเข้ามาออดิชั่นตะกี้เนี่ย
ไม่รับผิดชอบยังไง
เอาทำไมปล่อยเขาไปไหนล่ะ
ไม่อ๋อหลานกลับแล้วค่ะเดี๋ยวเขาก็รับหนูกลับ
ต้องไป
กลับขอนแก่นเขาต้องไปรับหลาน
อ๋อ นึกว่าเขาจะปล่อยให้อยู่กับสาวน้อย สาวน้อยก็ต้องหัดฟ้อนหัดล่ำ
ก็หลานตั้งใจจะมา หนูก็บอกว่าพอดีหนูได้มีโอกาสรู้จักกับพี่โจ
เออ
ลองมาลองให้พี่โจฟังไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ลูกคอเขาได้ แต่
แค่
มาอยู่ คือจะให้ฟันธงนะ ให้เขาไปอยู่กับวงอุบล
อ๋อ
วงหมอลำอุบลได้
แล้วถ้าเกิดว่าปู่ให้โอกาสหลานด้วยการที่ให้มาฝึกลำเพลินได้ไหมคะ
มัน คือมันแน่นตอนเนี้ย
อ๋อ
ศิลปินมันแน่น
ศิลปินมันแน่น
ถามว่า
เอ้แล้วแบบนี้หนูก็มาไม่ได้แล้วสิปู่
เขาก็เลือก
อ้าว
ตัวเองก็มีความสามารถหลายอย่าง
ลืมคำมันละสัญญาบอกว่า
แน่นั่น
ลืมคำมันละสัญญาบอกว่าออกพรรษานั่นแล้วสิขอน้องแต่งงานขึ้นสุบ้านอะไรต่อนะ ได้แค่
เนี่ยเราก็ต้องหัดให้มันชินแล้วก็เยอะๆหน่อย
อ่า
ไม่มันถึง
บ่แม่นว่าเฮาสิพูดตั้งแต่ภาษากลางภาษากลางมาอีสานก็เอาภาษาอีสานเต็ม
เอ้านี่ปู่ดู
เดี๋ยวขอมุฟจากโต๊ะนี้ไปนั่งตรงไหนนะ
ๆเอาเลยเอา
นั่งพูดเดี๋ยวเฮาใหญ่ของเลย
เออเอา
เปลี่ยน
อืม
โสดจริงโสดจังใช้ตังค์ดีกว่า
อันนี้เป็นพระเอกเล่นบ่ประเทศในปีนี้
หมูพระเอกครับ
เตี้ยสูงสุด
แม่นครับ ได้ดอกจุด
แต่งตัวตั้งแต่เช้า แต่งแล้วแต่งอีกสามแล้วสามอีกสามนาเนาะ
ซ่อมแล้วซ่อมอีก
เออ
ใหญ่คือเก่า
เอาตั้งใจสิได้ออกทีวีสิได้ออก YouTube มันก็ดังเท่านั้นล่ะ เออ นี่
เอ็มมี่เข้าฉากปู่ต้องให้หนูมาอยู่นะ
เออ เดี๋ยวจะคุยให้
เดี๋ยวไม่ก็ได้เดี๋ยวไม่ก็เดี๋ยวไม่ก็
อืม
ทำว่า เอาบนแล้วครับ
อันนี้แบงค์จริงหรือแบงค์ปลอม
แบงค์จริง
อันนี้กองถ่ายนี่ทำงานเร็ว เพราะว่างานรอทำงานเร็ว อันนี้กองถ่าย ทุกเพลงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง Official ทุกศิลปินหมอลำได้หมดเลย
แล้วก็ภาพก็จะตัดไปที่
หมดแล้วครับก็มองหล่อๆทำหน้าหล่อ
ภาพก็จะตัดไปที่จะเอา
อยู่นี่นะครับภาพตัดมาที่หอบของเข้ากล่องเยอะๆมารับมาแล้วก็เงินเป็นปึกให้เลยไม่ต้องทอน หล่อๆไม่ต้องทอนครับ แค่นั้นแหละแล้วก็เดินกลับ
ได้บายมือเขาแม่
เอาไปฝั่งนู้น
12,000ก็ได้ใบ
เต็มที่เป็นบ่ปีนี้ เต็มที่เล่นบ่ตลกเฮาปีนี้
มันก็เต็มอยู่นั่นแหละแต่ว่าจักมันสิเครื่องบ่เครื่อง
เออ
ก็ว่าเต็มมาละ
กะโตนำกับแม่นเจ้าของนั่นล่ะ ฮะ กะตลกนั่นล่ะ
ใครอยู่มัน
เออ
ก็เคยว่าไร
<laughs>
นี่ก็เคยใหญ่ตัวเดียวนี่
เอานี่ก็แม่นติ
เอาง่าย
มาคืออันนั่นแท้
นี่แหละ
มีผู้ใหญ่มีผู้น้อยมีผู้น้อยมีผู้ใหญ่
โอ้สองรุ่นมันเถอะ
เมียนค่ะ
จะไปล้มทับมันเด้อล่ะ <laughs> อันนี้ก็รายงานตัวในบัดนี้เนี่ยอ่ะไทยอันนี้ไทยไหม
สวัสดีครับ
ไผเนี่ยไผนี่
ผมมัน ไม่ใหญ่หลอด
พ่อใหญ่หลอดซูเปอร์หลอด
พ่อใหญ่หลอด
พ่อใหญ่หลอด
ครับผม
บัดนี้คือได้มาแต่งตัวเป็นแม่ใหญ่เขา MV น้องเขาติ
เฮ็ด MV น้ำเพลินครับ มาจากบุรีครับทั้งกาฬสินธุ์
โอ้
ครับ
เอาคือเคยเห็น น่ะ
ครับ เดิมที่เป็นศิลปินอยู่ศิลปินผู้ไทย
อ๋ออันที่เป็นโฆษกนั่นบ่
แม่นครับ
แล้วก็มาแต่งตัวเป็นตลกนั่นบ่
ครับ
ป้าดมาได้ความสามารถหลายอย่างแท้
ได้หลายอยู่ได้ครับ
ปีนี้มันสังกัดอยู่นี่
ปีนี้มาสังกัดอยู่กับสาวน้อยครับผม
โอ้เอา
ครับมาฝาก ความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องทั้ง
นี่ล่ะก็สิว่าทีมตลกของเฮามันคือสินั่นได้ไอ้นั่นมาอยู่บ่พอแล้ว เวอร์มาแล้วติ
เวอร์มาอยู่ครับเวอร์อยู่
เวอร์มาแล้วพะนาว่าก็สิได้ครบทีมตัวบัดทีนี้
ครับ
เออนั่นล่ะเอาปีนี้มาสร้างมึงดูว่ามันสิเป็นจังไดเปิดวงให้มันออกมาให้มันนั่นโลดปีนี้เอาเป๊ะๆเลย
ครับพยายาม
บ่พยายามล่ะมันสร้างเคยแห่เนาะ
<laughs> สร้างเคยแห่
สร้างเคยแห่มันก็ต้องได้แห่ล่ะ ปีนี้ก็มีตั้งแต่ปรมาจารย์มีแต่ศิลปินมีแต่นั้นมาอยู่นำกันกองกันอาญาอยู่นี่ก็สิเป็น
ครับ
ตลกก็สิเป็นอาญาศิลป์ทนตัวบัดนี้
ตัวนึงเจ็บเจ็บที่เศร้าไงบ่เศร้า
อัน เป็นหยังจังค่อยฮอดยามเจ็บมันก็เจ็บจังซี่แหล้ว
โอ้ยมัน
ก็ถามว่าจัก
บ่หนาเด้บ่หนาสิไปเจ็บ
73ไปเนี่ย
ฮะ
73ไป
74แล้วค่ะ
74แล้วบ่พ่อ
74แล้วเนาะ
เป็นยังอองตองอยู่ได้ล่ะ
92เนาะ
อ๋อโอ้ ยังอองตองอยู่
72 โอ้ 74 75มันสิเข้าหาหม้องเจ็บหม้องเป็นนั่นล่ะคันฮอด75อีกก็พยายามดูแลกายดีๆเออ
คือว่าแข็งแรงเลยเนี่ยผมว่า
ฮะ
75เนี่ยถือว่าแข็งแรง
แข็งแรงอยู่แต่ว่าคันบ่ให้ล้มบ่ให้หยังไปมาสะดวกนี่ยาวแต่ว่าอย่าระวังมันสิเกิด ไอ้ เจ็บนั่นเจ็บนี่จั่งซี้นะคือจั่งอิหยังก็มาตำอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะ
แม่นหยังก็ล้มอิหยังอยู่นั่นมันเป็นหยัง
รถไปตกร่อง
รถมอไซค์เราเนี่ย
มอไซค์ไปตกร่องตกโศก
นี่มอไซค์ตกโศก
มันเป็นโศกอยู่ริมทางแหม
นั่นแต่เอายาให้แล้วล่ะเอายาแตะหน่อยๆเด้อมันสิออกร้อนยามมื้อแลงคันมันปวดจั่งซี้มันสิออกร้อนมันสิมีแรงเดะบัดทีนี้
เออ อ๋อ
เออ
คือจั่งคนมาบีบไว้นี่
สาธุสาธุเป็นวันเป็นยา
เอาให้แล้วให้ปัวแล้ว เออเอาให้ส่วงให้เซาให้นำมาให้นำพาทีมตลก เออแม่นเจ้าของบ่ได้หลายเจ้าของย่างไปซื่อไปอยู่นำลูกนำหลานเขาก็เป็นตลกนำกันฮะกันไปได้หมดเดะ
เออ เออ
เออ
ก็ในน้ำมือกันล่ะติ
อา ก็ในนามคือกันนั่นล่ะเขาเรียกว่าหมู่นี้คันบ่มีเชื้อมันก็บ่ได้ตั่วต้องมีเชื้อออกไปแซมเรื่อย เออ
วางซั่นล่ะ
อันนี้ก็ปรมาจารย์แท้ๆล่ะก็สิตั้งใจเอาล่ะเนี่ยเอา
ครับผม
อยู่ดีมีแรงสร้าง
อาศัยเพิ่นน่ะเป็นตัวแข็ง
เนี่ย <laughs> อาศัยเพิ่นนะเนี่ย
ๆๆ เออ เออ